สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ทางช่องบุญนำโชคอีกเหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนส่องก็จะพา FC มาตามแนวทางอีกเช่นเคยค่ะ เป็นในส่วนแนวทางเลขรัฐบาลไทยนะคะ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นของ พี่ FC ใจดีจากร้อยเอ็ดค่ะ งวดนี้นะคะบอกได้เลยว่า พี่เพิ่นเน้นย้ำเลยนะคะให้เซียนส่องฟ้าวนำเสนอต่องวด แล้วบอกเลยว่างวดนี้บ่ต้องเอาชุดเต็มไป 15 หางนี่บ่เอา พี่ตัดให้เลยเอาแคนๆ เน้นให้ตั้งแต่ต่องวดเลยนะคะ โตเด่นกับฟันเม็ดเดียวคือเก่า เพราะว่าอีหยังเพราะว่างวดนี้พี่เพิ่นมั่นใจแฮงว่าจังได้ก็ต้องเข้าโตเน้น งวดนี้สิบ่มีพลาดว่าซั่นเด้เซียนส่องก็เลยอ่ะมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสเนาะนำเสนอแนวทางของพี่เพิ่นที่จริงเพิ่นส่งมาตั้งแต่เมื่อวานเมื่อก่อนแล้วคุณบอกคุณแม่ แต่คือจังที่FC หลายๆท่านฮู้นะคะว่าเซียนส่องไปธุระนะคะเมื่อวานนี้เนาะก็บ่ได้เฮ็ดแนวทางลงให้มื้อนี้ว่างแล้วนะคะ ก็เลยฟ้าวเอาแนวทางของพี่เพิ่นเนี่ยมานำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้พิจารณา แล้วเซียนส่องก็เห็นคอมเมนต์หลายคอมเมนต์นะคะ รอคอยแนวทางของพี่เพิ่นอยู่นะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าโตจับคู่หรือโตเน้นเนี่ย มันจิบ่มา มันจิบ่เข้า เพราะว่าเลขล่างออก 00 เลขบนออก 62 ตัวเก่าคุณพ่อคุณแม่ แต่ว่าตัวเด่นนะคะของพี่เพิ่นนะคะ เพิ่นฟันมาเม็ดเดียวนี่ งวดเมื่อกี้นี่อ้าวให้โชว์หลักฐานเก่าก่อน ฟันไปที่เก้าคุณพ่อคุณแม่ เด่นไปที่ 9 เม็ดเดียวนะคะก็ยังมาอยู่นะคะก็ถือว่าโตเด่นโตวิ่งนี่ ก็ถือว่าแม่นพอสมควรนะคะ เข้ามานี่สมมติถ้าสินับแค่โตเด่นโตวิ่งเนาะโตเด่นที่สิเอาไปเมื่อยไปแล่นน่ะ ก็คือ4งวดติดตั้งแต่ที่เซียนส่องเห็นนะคะ พี่เพิ่นส่งมาให้เนี่ย4งวดติดแล้วนะคะสำหรับโตเด่นนี่ นี่ล่ะ FC บางท่านบางคนที่เพิ่นจ้องแนวทางเป็นจับแนวทางเป็นเพิ่นเบิ่งออกว่าผู้ใดแม่นตัวใดนะคะโตเด่นบ่เพิ่นอยากได้โตเด่นเม็ดเดียวนี่ล่ะมื้อนี้พี่เพิ่นฟันมาให้คุณพ่อคุณแม่ ตัวเด่นเม็ดเดียวนะคะ แล้วก็เลขจับคู่นะคะ เดี๋ยวอ่านเบิ่งก่อนเด้อ1 2 3 4 5 6ให้มา7คู่7หาง พร้อมเน้นๆมาให้อีก4หางแค้นๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่มาลุ้นกันแล้วคลิปนี้นะคะ พี่เพิ่นกะฝากข้อความเสียงมาสั้นๆนะคะ คือมีอะไรที่จะบอก FC นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเซียนส่องจะให้คุณพ่อคุณแม่ฟังจากบทเสียงที่เพิ่น บันทึกมาให้ละกันนะคะ ฟังจากเจ้าของตัวเลขเนาะเซียนส่องเว้าเองกะสิบ่คือนะคะ จังใดก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังเนาะคุณพ่อคุณแม่ เบิ่งเซียนส่องมาหลายนาทีแล้วคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ให้กำลังใจเซียนส่อง ให้กำลังใจพี่เพิ่นนะคะ ที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน มาฝากมาต้อนเรานะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันสิได้แนวทางกันไปโดนๆนะคะ ไปเรื่อยๆเนาะ จังใดกาผู้ใดสะดวกคือเก่าหั่นละเนาะคุณพ่อคุณแม่ฝากคอมเมนต์มาพูดว่าคุยกันแน่นะคะ ว่าFC นะคะเห็นตัวเลขในชุดนี้แล้วในงวดนี้แล้วเนี่ย คุณพ่อคุณแม่หรือว่า FC เนี่ยมีความคิดเห็นจังใดเป็นตาคือเป็นตามาคือเพิ่นว่าบอนะคะ สมกับเพิ่นมั่นใจบอแล้วก็มีคู่ใดที่ถืออกถือใจกะคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันเนาะเป็นการแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันนะคะ แล้วก็เป็นการเปิดการมองเห็นให้คลิปด้วยละกันนะคะเอาเว้าตรงๆแบบนี้ละคุณพ่อคุณแม่ คลิปใดมีแชร์หลายมีคอมเมนต์หลายนะคะ ระบบเพิ่นก็จะดันคลิปให้เซียนส่องนะคะ พอดันปุ๊บนะคะ มีคนเบิ่งหลายบ่ว่าสิเซียนส่องก็รู้สึกดีเนาะและกะพี่เจ้าของตัวเลขเพิ่นกะรู้สึกดีรู้สึกมีแห้งกำลังใจนะคะ จะได้เอาแนวทางมาฝากเฮาเรื่อยๆเนาะ เอาบาทที่นี่เดี๋ยวเซียนส่องขออนุญาตเขียนก่อนจะเข้านะคะจังใดกันในระหว่างที่รอเนาะก็ฝาก FC คอมเมนต์มาละกันนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะเซียนส่องได้ลงไปหนึ่งแนวทางนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็เผื่อใครยังไม่เจอคลิปเนาะเป็นแนวทางนะคะเลขดับล่างพ่อร้อยเอ็ดนะคะ10คู่10หางค่ะละลงให้แล้วนะคะ ผู้ใดรอคอยอยู่กะฝากเข้าไปเบิ่งเข้าไปพิจารณาน้ำแน่นะคะ แนวทางนี้ FC ร้อยเอ็ดเนาะ PFC ร้อยเอ็ดนะคะ ประจำงวดวันที่1พย67นะคะ เดี๋ยวขอตั้งสมาธิในการเขียนสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเฮาเบิ่งพร้อมกันนะคะ มีจากครูนี่1 2 3 4 5 6 7มี7หางเนาะ แต่ว่าโตที่เพิ่นให้มานี่เซียนส่องก็ว่าส่งคืออยู่คุณพ่อคุณแม่ กำชับมาพร้อมดีพี่เพิ่นบอกว่า บ่ต้องเอาชุดเต็มเด้ออย่าเอาชุดเต็มให้ FC เบิ่งให้เอาแต่โตที่พี่ขีดเส้นใต้โตที่พี่เน้นนะคะก็คือทั้งเบิดเนี่ยเป็นตัวที่เพิ่นคัดมาแล้วนะคะและก็เน้นให้เลยฟันธงเน้นหนักให้ต่องวดเลยนะคะเพราะว่าค่อนข้างที่จะมั่นใจว่างวดนี้จังใดก็บ่พลาดว่าซั่นเด้ว่า เอา ลองเอาไปพิจารณานะคะจาก15คู่15หางนะคะคัดออกมาให้แล้วเหลือแค่7หางเท่านั้น แขนบ่แขนก็ให้รูปไปละ เน้นเลยบ่เอาเน้นเลยแล้วกันเนาะ จักสิทายังดอกประสาน FC ว่า <laughs> หนูก็บ่รู้กันว่าหนูถ่ายยัง <laughs> พร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ สำหรับแนวทางของ พี่ FC ร้อยเอ็ดนะคะประจำงวดวันที่1พฤศจิกายน 2567 ตัวเด่นตัววิ่งนะคะตัวเด่นที่ไผจะเอาไปเมื่อยไปแลนหรือไปเฮ็ดยังก็แล้วแต่นะคะเม็ดเดียวในงวดนี้นะคะพี่เพิ่นฟันไปที่เด่น1ค่ะคุณพ่อคุณแม่ เด่นไปที่เลข1นะคะจับคู่มาคัดออกมาให้7หางด้วยกันนะคะ มี01 06 12 15 16 31แล้วก็36ค่ะ นี่คือ7หางที่คัดออกมา พร้อมเน้นนักให้เลยนะคะ4หางแค้นๆนะคะผู้ใดว่าหลาย7หางยังว่าหลายอยู่เอาไป4หางแค้นๆนี่นะคะ เพิ่นเน้นนักวงกลมไปที่เลข06 15 16แล้วก็31ค่ะ06 15 16แล้วก็31นะคะตัวเน้นหนักเป็นพิเศษเนาะเอาลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ให้เบิ่งตัวเลขก่อนนะคะเดี๋ยวเซียนส่องจะให้ฟังเสียงพี่เพิ่นจักนิดนึงเนาะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะลองดูนะคะมักคู่ใดก็ลองเลือกเบิ่งคุณพ่อคุณแม่แต่ว่าพี่เพิ่นกะค่อนข้างที่จะมั่นใจตัวเน้นเป็นพิเศษนะคะ FC ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ หรือว่าถ้าบ่มักโตพี่เพิ่นเน้นก็ลองเลือกเบิ่งคู่อื่นๆก็ได้นะคะงวดนี้ก็แค่7หางหรือสิติดไว้เบิดก็บ่เสียหายนะคะค่อนข้างที่จะ บ่หลายคิดว่าคุณพ่อคุณแม่นี่ลงทุนนี่หลายกว่า7หางอยู่แล้วนะคะส่วนใหญ่เนาะ โอเคนะคะเอาบัดนี้สิให้ฟังเสียงพี่เพิ่นจักหน่อยนึงนะคะ
ขอฝากบอก FC ด้วย
สักครู่นะคะเดี๋ยวเราก่อนเด้อเดี๋ยวก่อนเด้อเซียนส่องก็ลืมเพิ่มเสียง
ตัวเดียวกันงวดว่าหัน
เอาใหม่
ขอฝากบอก FC ด้วยเด้อเลข6เลข9มันตัวเดียวกันงวดว่าหันพี่ลืมบอก อยู่ทางบ้านก็เจ้าได้อยู่ผู้ลางคนก็เจ้ากลับหัวเอาจ้า
นี่ละค่ะ นี่คือเสียงสั้นๆนะคะ 13 วินะคะ พี่เพิ่นฝากมานะคะ กา ความหมายนะคะเซียนส่องก็จะคิดว่าประมาณว่าจังหวัดเมื่อกี้เนาะพี่เพิ่นฟันเก้าแล้วก็เน้นหนักเก้าจังเสีย ถ้าตีลังกาเอาก็คือถือค่ะนะถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเก้าเป็น6เนี่ยถ้าสมมติเพิ่นให้6เฮาใส่เก้าไปนำเพิ่นให้เก้าเฮาใส่6ไปนำ ผู้หมานนั่นแหละเนาะผู้โชคผู้หมานเอาให้เบิ่งอันเก่าก่อนนะคะนี่ ก็คือตัวที่พี่เพิ่นเน้นนะคะก็คือเด่น9เนาะ เน้นหนักมากเลขติดเก้า 0 9 1 9 2 9 4 9 8 9ถ้ากลับก็คือสีเข่าตัวนี้นะคะ29หรือว่า26นั่นเองนะคะความหมายพี่เพิ่นกับประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเบิ่งงวดนี้ ทวนกลับมาอีกงวดนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เบิ่งงวดนี้คุณพ่อคุณแม่ มีตัวใดที่มันเป็น6บอนะคะกะอย่าลืมนะคะกันเป็นเก้านำแน่นะความหมายเนาะอันนี้กะอยู่ที่ FC จะมักหรือบ่มักนะคะอยู่ที่พิจารณานะคะถ้าว่ามันหลายเกินไปหรืออิหยังใดก็เอาแค่ตัวนี้ก็ได้นะคะหรือถ้าผู้ใดอยากกันพลาดเนาะคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ที่6อาจจะเป็นเก้าอยู่ในงวดนี้กะอย่าลืมตีลังกาเลข6นำแน่ค่ะนะ เนาะ แคปหน้าจอนะคะ โอเคเนาะอ้าวบาทที่นี่ลองเบิงนะคะผู้ใดเสี่ยงฟันแม่นๆก็ลองเอาไปเสี่ยงฟันเบิงนะคะฝันดีคู่ใดก็อย่าลืมมาบอกมากาวเซียนส่องนำแน่นะคะคอมเมนต์ว่าบอกกันแน่เซียนส่องก็จอบอ่านอยู่เนาะคุณพ่อคุณแม่สำหรับคลิปนี้นะคะเวลากับสุมาภาควรแล้วนะคะชัดเจนแล้วนะคะเดี๋ยวเซียนส่องจะได้รีบลงคลิปนี้แล้วก็จะได้พา FC ไปต่อแนวทางหน้าอีกนะคะแนวทางเลขล็อกผู้ใหญ่ใจดีนะคะคลิปถัดไปคอยติดตามชมได้เลยนะคะและก็มีแนวทางนะคะของพ่อศรีสะเกษเลขวิ่งพ่อศรีสะเกษฟันเน้นมาแล้วนะคะต่องวดเลยนะคะคอยติดตามชมว่างวดนี้พ่อจะฟันตัวไหนเนาะสำหรับคลิปนี้เซียนส่องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ